สวัสดีค่ะแนนซี่ซัสมัยนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะก็มาพบปะแฟนทั่วโลกเลยนะหายหน้าหายตาไปหลายวันเนื่องจากฝนตกฟ้าร้องพายุเนโรเข้าเมืองไทยนะ
<laughs>
วันนี้ดีใจมากเลยมาเจอคุณเสรภูมิสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณเสรภูมิเนี่ยวันนี้เอาอะไรมาให้พี่เอ่ย
ก็เป็นกาแฟที่เปิดตัวใหม่ๆนะครับ
จ้ะ
วันที่ 9 นี้จะเปิดตัวที่เพชรบูรณ์
เขาค้อ
นะฮะโดยการที่ เชิญท่านผู้ว่า
จ้ะ
มาเปิดสาขา มาเปิดศูนย์ที่จะจำหน่ายกาแฟเขาค้อคือเรามีคอนเซปต์ว่า
อ๋อ
กาแฟหลายๆเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนไปเที่ยวเยอะที่สุดก็คือเขาค้อ
เออพูดตรงนะ
ยังไม่มีแบรนด์ของตัวเองเลย
พี่ไม่เคยไปเขาค้อเลย
นะ <laughs> ครับก็
อายมากอยู่ที่ไหนเพชรบูรณ์
วันนั้นก็เรียนเชิญพี่แนนซี่ด้วย
เอ๊ะรู้สึกงานซ้ำกันมีหนุ่มส่งการ์ดเชิญมา
ครับโอ้ครับ
เอ๊ะหนุ่มคนนั้นชื่ออะไรเอ่ย
ใครเอ่ย
<laughs> เขาบอกพี่แนนเนี่ย
<laughs> ครับ
กาแฟเนี่ยนะมันพิเศษกว่าที่ใดในโลกเพราะมีมะขาม
ครับ ใช่
หวานเพชรบูรณ์เนี่ย
มันมี
ผสมอยู่
โรบัสต้า
ใช่ไหม เออสรรพคุณสรรพคุณเออที่อยากรู้
มันมี โรบัสต้าแล้วก็มี
สาร
สารสกัดจากเนี่ยมีส่วนผสมของมะขามหวานด้วย
อ๋อ
ของเพชรบูรณ์ ต้องบอกว่าเป็นสินค้าแบรนด์เนมของเพชรบูรณ์เลย
ซึ่งไม่มีที่ใดในโลกนอกจากประเทศไทย
ไม่มีที่ใดในโลก ที่เขาวิจัยแล้วคือเนื้อมะขามหวานนี่ก็ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยา
อ่า รักษาโรคได้
ระบายอ่อนๆด้วย
ใช่
นะครับคนที่รักสวยรักงามผู้หญิงที่ต้องการที่จะขับ ของเสียในร่างกายออก
คือเรียกว่าเป็นกาแฟลดน้ำหนักได้
ใช่ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วเปลือกของเม็ดมะขามเนี่ยครับมันจะ
ตามธรรมชาติ อ่าใช่
มีสารตัวหนึ่งที่
อืมอืม
ไปรักษา ข้อเข่า
อ๋อคอลลาเจน
ครับ
แบบเมืองนอกใช่ไหมเออดีเนาะ
นะตัวนี้นะเพราะธรรมดาแล้วส่วนมากสมัยก่อนนี่เขาก็เปลือกมะขามเนี่ยเขาไปทำกาแฟอยู่แล้วเนี่ย
เหมือนภูมิปัญญาไทยอะแหละ
ครับ
นะที่เมืองนอกจะมีกาแฟชะมดต้องบาหลี
ครับ
บ้านเรากาแฟเขาค้อก็ต้องไปเขาค้อ
ถูกต้องครับเพราะว่าเพชรบูรณ์เองเนี่ย
นะเพชรบูรณ์ใช่
แล้วเรารวมสองอย่างเลยทั้งเนื้อกาแฟ
จ้ะ อืม
ทั้งมันเป็นสมุนไพรเป็นกาแฟสมุนไพรผู้ที่รักสุขภาพนะรวมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเนื้อมะขามหวานที่คัดสรรมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกัน
จ้ะ อืม ซึ่งผสมกัน
ครับ
โดยใช้เขาเรียกอะไรเทคโนโลยีสมัยใหม่
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมาทานแล้วเนี่ยก็เป็นกาแฟสุขภาพ
ครับเป็นแบรนด์ที่ชาวเพชรบูรณ์ต้องภูมิใจแล้วครับเพราะว่า
ภูมิใจมาก
ถ้า
ค่ะ
เอ่ยชื่อนี้นะครับ
ค่ะ
นะก็คือต้องเป็นเพชรบูรณ์แน่ๆนะกาแฟเขาค้อ
ที่อื่นไม่มีหรอกเพราะเขาค้อเพชรบูรณ์แกะได้ไหมเนี่ย
ครับผมแกะได้ครับ
ให้ป่ะเนี่ย
<laughs> ในกล่องเนี้ย
แกะแล้วให้เปล่า
ก็ให้เลยครับนะฮะ
อ่ะ
เนี่ยฮะ
ก็เราทานปกติอะแหละ
โดยแพ็กเกจสวยมากนะฮะสวย
ไอ้แพ็กเกจเขาสวยแล้วหนึ่ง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 มีกี่ซองเนี่ย
แพ็กเกจสวย นะฮะ มี12ครับ
12นะ
นะ
อ่ะก็ใครสนใจจะรับไปจำหน่ายติดต่อที่ไหน
ครับติดต่อที่พี่แนนซี่ได้นะครับ
ติดต่อรายการฟ้าใสเราอะเนาะ
จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะก็ได้เช่นเดียวกัน
อ่าใช่ กาแฟดีมากเลยนะอ่ะ10สายแรกโทรเข้ามา0819845856แจกนะ
ครับผม ครับ <laughs> ครับ
ฟรี นะ อ่ะคราวนี้มาคุยเรื่องแรลลี่พี่บ้างไปเปล่า
ครับ
แรลลี่การกุศล22ถึง23ตุลาคม
ก็ 22ผมน่าจะอยู่ที่
นะ
สปป.ลาว
เออโอ้ยได้ข่าวว่ากาแฟคุณนี่โกอินเตอร์อ่ะ
<laughs> ครับ ก็
อืม
มันมีสาขาที่เราไปเปิดใหม่อยู่ที่
มีลาว ปักเซ
ปักเซ
อ่าปักเซ
นะครับที่
ใช่ใช่
ครับปักเซก็มีสาขาก็จะไปตกแต่งที่สาขาที่ปักเซ
ใช่ อ่า
แล้วเขามันมีแบรนด์ดีๆที่มี เขาเรียกว่าอะไรมี
กาแฟคุณดาวเนี่ยเขาก็มีนี่ที่ลาวแต่ตอนเนี้ย
คือหลายยี่ห้อหลายยี่ห้อ
กาแฟคุณเนี่ยไปตีเขาก็จุยเลยได้ข่าวว่า ขายดีมาก
<laughs> แล้วก็ ที่
อ่า
ตรงที่ เอเชียนมอล
อ๋อเอเชียนมอลเอเชียนมอล
อาเซียนมอลนี่ ก็มีศูนย์ของเราอยู่แล้วนะตอนนี้กำลังจะบุกทางเหนืออยู่
ได้ อ๋อ
นะฮะเพราะว่า สาขาหนึ่งสาขาแรกเลยอยู่ที่เอเชียนมอลแล้วก็สาขาที่สองคือปากเซ
จ้ะ อ๋อปักเซนี่พี่ชอบนะ
จะขึ้นเชียงของออกขึ้นทางโน้นนะครับออกซำเหนือเลยนะครับ
โอ้ยนั่นเส้นทางทัวร์ของพี่เลยแหละ
นั่นแหละนะฮะ
นะคนที่นั่นน่ารักน่ารักมากจ้ะ
แล้วเขามีโปรแฟรนไชส์ ไม่ว่าจะเป็น เพราะว่าตรงนั้นมันจะมีหลายยี่ห้อเข้าไปแต่เป็นแบรนด์เป็นเจ้าของเดียวกัน
แต่ของคุณนี่เรียกว่าตอนนี้มาแรงแซงทางโค้งเลยกาแฟเขาค้ออ่ะบอกเบอร์โทรได้เลยค่ะ
ครับ ครับเบอร์โทรผมก็ 0912181131
จ้ะ ค่ะหรือจะมาซื้อที่รายการฟ้าใส
นะครับ ได้เลยครับนะครับเช่นเดียวกันนะครับ
by Nancy ก็เลยนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ตอนนี้มีอยู่
<laughs> พูดไม่ออกให้ฟรีเลยแล้วกัน
มีครับ มีตอนนี้มีรู้สึกจะ5กล่องแถม1กล่อง
อ๋อห้าแหมนี่เราแซวนะเอาแถมจริง
ครับ 5กล่อง5 กล่องแถม1 กล่อง
อ่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปแรลลี่กับเรานะแรลลี่การกุศลฟ้าใสนะโมพุทธายะ
ครับ ครับผม
ซึ่งแรลลี่ของพี่เนี่ย
อ่า
หนึ่งเสริมดวงฟรีกับพ่อปู่
ครับ
ที่ถ้ำนางนวลที่ชะอำเพชรบุรี
ครับ
สองรับเสื้อยันกันภัยฟรี
โอ้ครับ
สามรับเงินสดถ้วยเกียรติยศรางวัลสี่บริจาคของให้คนกะเหรี่ยง
ครับ
ทานอาหารกะเหรี่ยง
อืม
ชมโชว์กะเหรี่ยงและชมโชว์ดาราซึ่ง
ครับ คือไปได้สนุกสนานได้ร่วมกิจกรรมแล้วเรายังได้บุญอีก
แล้วก็มีกาแฟเขาค้อแจกในงาน
ครับผม
รวบรัดไปปั้นเนี่ย มัดมือชกเลย
เออ
นะก็มีกาแฟเขาค้อเนี่ยแจกในงานแล้วก็
ครับทราบว่าวันที่9พี่แนนก็จะไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วคุณไปตั้งบูธขายได้เลยว่าที่นั่นเนี่ย
ไป ครับ
คนมาเยอะพวก VIP
ครับผม
นะคะก็ฝากด้วย 0819845856นะแรลลี่เรา
ครับสั่งซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นพี่แนนนะครับ
พี่แนนนะแรลลี่พี่อ่ะขายถูก 3,500 สองคน
ครับผม เออ
กินอยู่เสร็จ
โอ้โห
ได้รางวัลเงินสด
ถ้าผมอยู่ในไทยผมก็คงจะไปด้วยเพราะว่าชอบขับรถท่องเที่ยวนะฮะ
แต่คุณก็ส่งตัวแทนมาสินะอ่านแล้วก็หนุ่มๆหลายคนก็ไปกันนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้ขอบคุณกาแฟเขาค้อนะคะเดี๋ยวเราจะชิมกันสักหน่อยว่า
ครับ ครับผม ครับ
สรรพคุณเป็นยังไงนะเป็นกาแฟเดียวในโลกที่มีส่วนผส
ในส่วนผสมของมะขามหวาน
ม ของมะขามหวานเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับ
นะขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
ครับ ก็
ปลาร้าแนนซี่แซบเวอร์วันหลังไม่ทานปลาร้าจากวิรัตนะ
โอ้ ได้ครับได้ครับ อ่า
ขอบคุณบริษัท MK Express Travel นะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ
ครับ
อ่ะวันนี้ให้พี่นะห้ามเอาคืน
ครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสี่สายแรกนะคะ 0819845856 แจก
ครับ
ฟรี
ครับเอาลองไปชิม
โอเค โอเคเจอกันค่ะบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับ